มาจอบเบิ่งไก่พี่น้อง ว่าฮังมันอยู่ไสพี่น้อง จอบเบิ่งพี่น้อง ลุ้นเบิ่งว่าฮังมันอยู่ไส เบิ่งเด้อพี่น้อง เบิ่งเด้อ มันสิเข้าไสครับ เข้าไสล่ะ เข้าไปแล้ว เข้าไปแล้ว สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องชาวไทย แล้วก็พี่น้องทาง สปป.ลาว สู่คู่สู่คน FC สู่คู่สู่คน สวัสดีคนที่รักไก่ ไก่แจ้ ไก่ต่อ ไก่สวยงาม ไก่ป่า พี่น้อง สางเขียวมื้อนี้ก็จับอยู่เทิงต้นไม้พี่น้อง มาถ่ายคลิปมื้อนี้ สางเขียวผสมแล้วพี่น้องนะครับ ลูกๆของสางเขียวก็ย้ายบ้านไปแล้วเด้อนะ บ่ยังจักโตแล้วพี่น้องนะครับ ตอนนี้ก็ผสมใหม่นะ กำลังผสมพี่น้อง ผสมมาหลายงวดแล้วพี่น้องนะครับ ลูกๆสางเขียวต่อจากลูกๆสางเขียวที่ย้ายบ้านไปนั่นก็ผสมแล้วก็ไข่ออกมาแล้ว ก็เน่า ไข่เน่าเบิดพี่น้องนะ บ่เหลือจักหน่วยนะครับ อันนี้ก็เป็นชุดที่ต่อๆมาอีกว่ามันไข่ออกมาแล้วมันสิเป็นจั่งใดพี่น้องนะ มันไข่เลยเด้นะ แม่หนึ่งนี่ไข่แล้วพี่น้องนะครับ สางเขียวผสมได้แม่หนึ่งแล้วพี่น้อง ได้สิพาไปเบิ่งนะ ว่าอันไปไข่อยู่หม่องใดพี่น้อง ไปครับ ไปเบิ่ง ไข่อยู่ป่าหญ้าเด้พี่น้องเอ้ย อยู่สวนทุเรียนพี้เด้ครับ พาพี่น้องไปเบิ่งครับ ต้นทุเรียนก็กำลังสวยกำลังงามเด้อพี่น้อง กำลังสิป่งยอดนะครับ นี่พี่น้อง นี่หม่องมันไข่นี่นะ นี่ มื้อนั้นว่ามันไก่เสียไปซ้ายหาว่าซั่นพี่น้อง ไก่แม่เสียครับ บัดนี้ก็เลยจอบว่ามันจะออกไปบ่นะพี่น้อง มันก็ออกไปหากินข้าวแล้วมันก็นำกินข้าวแล้วบัดนี้ กินเหยื่อแล้วมันก็นำก้นมันมาพี่น้องนะ มันสิมาเข้าฮัง กุ๊กกุ๊กกุ๊กอีละ นี่ เอ้า ไปซ้ำ พุ่นพี่น้อง ก็ตากไปแล้วพี่น้อง นี่เด้ไข่ สอง สี่ หก แปด ได้เก้าฟองพี่น้อง สอง สี่ หก แปด เก้า ได้เก้าฟอง ได้เก้าหน่วยพี่น้องครับ เอาผ้า เอาหญ้าปกไว้ เมื่อวานก็ว่าฝนสิตกพี่น้องนะ ว่าย่านไข่เปียกว่าซั่น ก็ตากออกไปแล้ว เดี๋ยวสิหาลังกระดาษมาปกคลุมเทิงๆ ไว้พี่น้อง เอาหญ้านี่ก็ได้เนาะ เอาหญ้า อันนี้เป็นไข่ของสางเขียวเด้พี่น้องนะครับ สางเขียวผสมเด้พี่น้อง ว่ามันสิบ่ไข่ได้บ่นะ กันฝน วานกับฝนตก ใส่ละฮู ฮูทางเข้าอยู่ไส นี่บ่ฮูทางเข้า พี่น้องเอ้ย เฮ็ดยากได้เฮ็ดกับไก่ จักสิบ่บ่บ่เดี๋ยวนี้ แต่ว่ามันคือสิบ่ฮ้อนบ่อ้าวพี่น้องเนาะ ครับ เป็นตรงมองลงไปเลย ตั้งมาลุ้นเบิ่งพี่น้อง แล้วผมสิถ่ายคลิป ถ่ายไข่ชุดนี้นะ ว่ามันสิเบาะจักหน่วย เอ้ย เบาะจักโตพี่น้องนะครับ ไข่เก้าหน่วย เก้าฟองพี่น้อง จั่งมาลุ้นเบิ่งพี่น้องเนาะ โอ้ย คือยาวแท้นี่ จั่งสิถ่ายไข่ชุดนี้ให้พี่น้องเบิ่งว่ามันสิเบาะจักหน่วยนะครับ ก็จะได้ปิดคลิปเด้อพี่น้องนะ จั่งไปเจอคลิปหน้าคลิปในสิถ่ายไก่ถ่ายไข่ชุดนี้ให้พี่น้องเบิ่งไปเรื่อยๆ นะครับ ว่ามันสิมีโตจักโตครับผม สวัสดีครับ